สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถกระบะแคปอยู่วันนี้มาแล้วหนึ่งคันนะคะ เป็นของค่าย Isuzu นะคะ คันนี้เป็น All New Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะคะ โฉมปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ เป็นเกียร์แมนนวลตัว Highlander นะคะ สีเทา ต้องบอกเลยนะคะว่ารถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ไมล์วิ่งหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากๆ ในส่วนของราคานะคะ ขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไงสำหรับคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รถสวยมากๆ สีเดิมทั้งคันนะคะ สภาพรถนะคะ ไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ ดูสีนะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ในราคา หกแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยมือเดียวออกห้างนะคะ รถคันนี้ยังอยู่ในวารันตีศูนย์อยู่นะคะ ลูกค้าสามารถนำรถเข้าศูนย์เช็คระยะที่ศูนย์ได้ปกติเลย เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ สภาพเดิมๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ สำหรับรายละเอียดนะคะ คันนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบนี้ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้เป็นโฉมใหม่ปี ยี่สิบ เลยนะคะ คันนี้คุ้มมากๆ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ข้างบนจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ออกแบบมารูปลักษณ์ก็คือสวยเลยนะคะสำหรับ Isuzu รุ่นนี้นะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอน คันนี้แม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ แม็กอัลลอยแท้จากโรงงานเลย แม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ในส่วนของยางนะคะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ เป็นสเปคเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆดูนะคะ ดอกยางเหลือๆ ไม่วิ่งหมื่นกว่าโลถือว่าคุ้มมากๆนะคะ คุ้มมากๆ นี่เป็นตัว Highlander สีเทานะคะ ต้องบอกเลยว่า รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าตามหาเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าสวยมากๆ แค่รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็สวยสะดุดตาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูสำหรับภายในนะคะ คันนี้ภายในเป็นโทนสีดำ ได้เบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะเดิมโรงงานเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดรถไม่มีช้ำนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน ปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยเลย รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้นะคะ คันนี้สั่งการด้วยเสียงได้ด้วย เดี๋ยวเปิด ในส่วนของเลขไมล์ให้ดูนะคะ อ่ะดูเลขไมล์นะคะ คันนี้นะคะไมล์วิ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้เลย รถเข้าศูนย์ได้ปกตินะคะ หน้าจอทัชสกรีนแท้โรงงานมาให้เรียบร้อยนะคะของ Isuzu เลย ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะคะ ภายในรถสวยเดิม รถไม่มีช้ำนะคะ นี่เบาะไม่มีรอยแตกเลย เป็นแคป แบบนี้นะคะ แคปเปิดได้นะคะ เป็น Open Cab แบบนี้ ดูตามหัวน็อตนะคะ น็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะคะ คันนี้คุ้มมากๆ สภาพรถนะคะ คือน้องๆป้ายแดงเลย กระจกนะคะ เดิม เดิมทุก ทุกบานนะคะ นี่จะมีโลโก้ ติดอยู่ข้างกระจกนะคะ นี้ลูกค้าสังเกตดูง่ายๆเลย เวลาดูรถนะคะ รถไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอน เป็นแคป ใครเน้นเอารถไปไว้ใช้งานนะคะ เน้นแคปนะคะ คันนี้ตอบโจทย์นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย รถสวยมากๆนะคะ Isuzu เป็นรถที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะ อันนี้ แม็กไลเนอร์นะคะ ให้ติดรถมาเลย แม็กไลเนอร์นะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ แทบไม่เห็นร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ นี่ดูนะคะ รถไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ ไม่ได้บรรทุกของเยอะ ไม่ได้บรรทุกของหนักแน่นอนนะคะ แทบไม่เห็นร่องรอยการใช้งานเลย รถสวยเดิมนะคะ คันนี้คุ้มมากๆ หกแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ รายละเอียดนะคะ เครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะสำหรับเครื่องยนต์ลูกค้าจะได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เครื่อง ดี ดี ไอ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ การันตี รถสวยเดิมทุกอย่างนะคะ นี่ดูตามหัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเลยสักตัวนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับคันนี้นะคะ นี่รอยมาร์กสีจากโรงงานนะคะ อยู่ครบหมดรอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับคันหน้าเดิมไม่เคยโดนเปลี่ยนแน่นอน เพจรถอยู่ครบนะคะ ตามหัวน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีขยับเลย ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจน เครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ เครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ สภาพเครื่องเดิม ขับดีแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับสักตัวนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ บอกได้เลยนะคะอยากให้ทำรีวิวตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าส่วนมากอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางก็มีเยอะนะคะมีบริการส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะลูกค้าท่านไหนที่ชอบรถแล้วนะคะอยากจัดไฟแนนซ์นะคะแจ้งมาได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะคะตัว L โฉมปี สองพันยี่สิบ เกียร์แมนนวลคันนี้นะคะเป็นตัว Highlander เป็นแคปนะคะราคา หกแสนสามหมื่น บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ เอกสารครบนะคะอนุมัติไวสุดนะคะสามชั่วโมงนะคะสนใจยังไงติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะลูกค้าท่านไหนที่ สนใจยังไงนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะใครที่กลัวไม่ทันโอนจองล็อกรถก่อนได้นะคะรถมาไวไปไวแน่นอนนะคะสเปคแบบนี้นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ไม่หมื่นกว่าโลนะคะหายากมากๆวันนี้เข้ามาแล้วหนึ่งคันนะคะรีบเลยสนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามานะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไปด้วยนะคะเดี๋ยวมีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ